พบกับอาร์โนลด์ ดูเหมือนว่านายจะโดนปล้นแล้วนะ หรือนายอาจจะไม่โดนก็ได้เพราะนายจนกว่าคนปล้นเสียอีก โอ้คุณพระฉันกลัวเหลือเกินว่าเขาจะขโมยกล้องมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ถ้าหมอนี่แปรงฟันบ้าง เขาจะสังเกตเห็นแผลเปื่อยที่ไม่หายมานานหลายสัปดาห์ นี่เป็นสัญญาณเตือนสุดอันตรายของ มะเร็งไงล่ะกระทั่งร่างกายของคนที่อ่อนแอที่สุดก็ยังผลิตเซลล์หลายล้านต่อวันแต่บางครั้งความบกพร่องก็เกิดขึ้นเซลล์กลายพันธุ์นั่นเอง แต่มันยังพยายามซ่อนตัวไม่ให้ใครพบอีก ถ้าคุณสุขภาพดีภูมิคุ้มกันในร่างกายจะตรวจพบเซลล์กลายพันธุ์อย่างง่ายดาย แต่ถ้าร่างกายคุณไม่เป็นเช่นนั้นภูมิคุ้มกันก็ไม่มีพลังมากพอในการต่อสู้กับมะเร็ง นายต้องการมันบ้างไหมล่ะอาโน ง่ายมากถ้าพ่อแม่นายเป็นมะเร็งนายจะมีโอกาสเป็นบ้างไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เหรอการกลายพันธุ์อาจเกิดขึ้นจากรังสีเช่นถ้านายไปเที่ยวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เชอร์โนบิลโดยไม่สวมเครื่องป้องกันหรือใช้ชีวิตที่สถานีอวกาศนานาชาติเป็นเวลา หนึ่งพัน วัน สูบบุหรี่หกมวนต่อวัน หรือกินเนื้อย่างเกรียมๆติดต่อกันสักสิบปี นายไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำเมื่อเจ้าเซลล์นี้จะกลายร่างเป็นเนื้อร้ายสุดน่ากลัวดูสิไม่ว่าเขาจะกินอะไรไปอาหารก็ไม่ตกไปถึงท้องเซลล์กลายพันธุ์เหล่านี้จะหาวิธีเข้าไปในเส้นเลือดก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วร่างกาย ในตับในปอดและสมองได้เวลาพ่นพิษ เคมีบำบัดไม่ใช่การรักษามะเร็งแต่เป็นการฆ่ามันทิ้งแต่นั่นล่ะเซลล์ที่แข็งแรงก็จะพลอยตายไปด้วยระหว่างการบำบัดอาโนออกไปเดี๋ยวนี้ นายหม่ำเบอริโต้ซึ่งดันมีไข่ของพยาธิตัวตืดแสนฉลาดติดมาด้วย อาโนดูนี่สิ พวกมันสร้างเมืองยักษ์ขึ้นในร่างของนาย เหมือนสวนสัตว์ด้วยซ้ำ งั้นไปดูในสวนสัตว์กันเถอะวันธรรมดาลดครึ่งราคาด้วย ตายจริง มันคือสวนสัตว์แห่งเชื้อโรคทั้งไวรัสและแบคทีเรีย นายกล้าเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ทั้งไข้หวัดสเปน กาฬโรคอีโบลาวัณโรคหมูรวมทั้งไข้หวัดนกและอีกสารพัดเชื้อโรคที่มากองรวมกันที่นี่ นั่นยังมีสิ่งที่ฉันโปรดด้วยบอนาไวรัสที่ยังมีการศึกษาไม่มากมันคือโรคร้ายที่เกิดในม้า ส่วนใหญ่มีผลต่อม้าวัวกระต่ายและสัตว์อื่นๆอาโนฉันจะไม่เอานิ้วแหย่เข้าไปในกรงเหมือนนาย เกรงว่าอาจเกิดติดเชื้อโรคจิตเภทเขาได้นะ อาโนแย่จังเลยที่นายต้องมาปวดท้องเพราะเชื้อโรคอะดีดูสิพวกมันกำลังสร้างทางวิ่งในลำไส้ของนายและส่วนน้ำในกระเพาะฉี่ของนาย ขืนปล่อยให้พวกมันสร้างศูนย์กลางในหัวของนายรับรองตายแน่ เพราะหัวของนายเล็กนิดเดียว ต้องรีบหาทางไล่พวกมันออกจากร่างกายของนาย ยิ่งเร็วยิ่งดี ถ้านายเปิดห้องขังทั้งหมดของสวนสัตว์นี้ เชื่อเลยว่านายจะเฉดหัวเหล่าเชื้อโรคทั้งหลายได้แน่ ถ้าเป็นนายพ่นน้ำสามหนสิ สะบัดครีบหน่อย โอเคหมุนตัวหน่อย ลังกาหลังโชว์สิใช่แล้วนี่มันนายตัวจริงเลยเนี่ย โทบี้เจ้าเด็กเกรียน วางโถปลาลงเลยนะ อุ๊ปส์อาโนกลั้นหายใจไว้ นายตายแน่ถ้าสูดน้ำย่อยในกระเพาะเข้าไป เรามีเวลาเจ็ดวินาทีเพื่อสูบกรดออกจากกระเพาะอาหารให้หมดตอนที่นายเคลื่อนผ่านหลอดอาหารนายสลบเหรอ เหมือนปิรันย่ามาก เมื่อพวกมันรวมกันเป็นฝูงสามารถเขมือบวัวทั้งตัวได้อย่างสบายๆในสิบนาทีเท่านั้น แต่เมื่ออยู่ลำพังแค่เสียงดังนิดหน่อยก็ขี้ขึ้นหัวแล้ว ปลาต้องการน้ำเยอะๆดังนั้นเราจึงอัดน้ำเข้ากระเพาะถึงสี่ลิตรด้วยกัน นี่ไงล่ะ มาอร่อยกันเถอะของโปรดโทบี้แต่ระวังคมเขี้ยวด้วยนะ ฟันปิรันย่านั้นแกร่งกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใดในโลก แม้แต่ไดโนเสาร์ สิ่งสุดท้ายที่นายอยากได้ตอนนี้ก็คือที่ว่างในพุงของนายอันที่จริงฉันมีแผนอยู่นะโทบี้อ้าปากแล้วคายอาโนออกมาสิ อาโนนายว่ายไปทางออกได้ละเอานะพวกร่วมมือกันหน่อยสิอาโนดูท่านายจะสับสนทางเข้ากับทางออกนะ ปิด Google Maps ซะแล้วค่อยๆคลานออกมาโทบี้นายช่วยเบ่งเขาออกมาหน่อยสินายจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ แล้วฉันตั้งถุงส่วนก้นขนาดห้าลิตรไว้ที่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ไง ค่อยดีขึ้นหน่อยนายแค่ต้องว่ายน้ำประมาณสี่เมตร ตายจริงนี่มันสารพัดสิ่งที่นายยัดใส่พุง ไม่เห็นเจ้าทามาโกจิเสียนานเลย น้ำใกล้หมดแล้วล่ะ เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ละ การทดลองอาจต่างไปจากเดิมเล็กน้อย แต่มันออกมาดีเลยล่ะ ใช่ไหมอาโน ชักสงสัยแล้วล่ะว่ารถไฟมันจะกินผู้โดยสารได้กี่คนกันนะ รถกินคนเป็นตัวละครหนึ่งจากแฟ้มลับขององค์กร เอส ซี พี ที่ซึ่งบันทึกและเล่าปรากฏการณ์สุดเพี้ยนที่เกิดขึ้นบนโลก ปัจจุบันมีเรื่องถูกบันทึกมากกว่า ห้าพัน เรื่องผลการทดลองระบุว่ารถไฟสามารถกินคนได้มากถึง สามสิบเจ็ด คนต่อครั้ง อาโนเก็บกระเป๋านายได้แล้วและออกไปจากที่นี่ ก่อนที่นายจะโดนน้ำย่อยในท้องรถไฟป่นเอาหน้า การกระโดดจากรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงนั่นมันร้นหาที่ชัดๆแต่นายไม่ได้อยู่ในรถไฟนายอยู่ในท้องของรถกินคน อย่ามัวโอ้เอ้นะออกจากที่นี่ซะ ฉันคิดออกแล้วลองจักกะจีที่เบาะดูสินั่นแหละมันคือวิธีที่นายจะหลุดออกจากเจ้านี่ แล้วนายจะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ยถ้างั้นลองแปลงร่างเป็นรถไฟดูสิเพื่อน รถไฟคือการเดินทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกในอเมริกามีทางรถไฟยาวที่สุดในโลก พบกับรถไฟอาโนเอาจริงนะนายดูพิลึกชะมัดไม่เหมือนคนรถไฟโทมัสขวัญใจเด็กๆเลย ลองนึกดูหากรถไฟทุกคันมีใบหน้าคนอยู่พอทำความเร็วสูงๆใบหน้าคงดูไม่จืดเลยล่ะเร็วเข้าอาโน ยามค่ำนายอาจโดนเจ้ารถไฟปีศาจชูชูชาวส์เล่นงานเอาได้นะ ชูชูชาวส์คือตัวละครจากเกมสยองขวัญชื่อเดียวกัน มันจะปรากฏตัวอย่างลึกลับจากเหมืองที่อยู่ลึกลงไป มันกินทั้งสัตว์และคนเป็นอาหาร ตำนานเล่าว่าเจ้านี่มีชีวิตอยู่เป็นล้านปีแล้ว เหยียบให้มิดเลยอาโน ว้าวใครก็หยุดนายไม่ได้แล้วตอนนี้ อย่างที่นายเห็นจะเอาชนะชูชูชาวส์ไม่ง่าย อาโนข้างหน้ามันหน้าผา เอาละเบรกรถของนายปล่อยให้เจ้านั่นตกลงไป เอาละชะลอรถได้แล้วเบรก อืมตั้งใจกินของเผ็ดอย่างเดียวเหรอ อยากเป็นเหมือนฮีโร่คนโปรดละสิ The Blessing Surfer เลือกงานได้โหดเอาเรื่อง ซุปเปอร์พริกนรก ชิปรสวาซาบิจัดจ้าน เค เอฟ ซี วิงแซบ โหยอาโนระวังตัวหน่อยนะเพื่อน แคปไซนินคือต้นเหตุของความเผ็ดในอาหารมันส่งผลกับต่อมรับรสทำให้รู้สึกแสบร้อน แถมกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอะดรีนาลีนเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิของร่างกายอาหารรสเผ็ดช่วยบรรเทาความหิวและเร่งการใช้พลังงาน ซึ่งส่งผลให้น้ำหนักลดลง แต่การกินเผ็ดมากไปอาจทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ อาหารเผ็ดไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะ แต่มันเกิดจากแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารดิบ หากป่วยไม่ร้ายแรงการกินอาหารรสเผ็ดยังช่วยป้องกันการแพร่เชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย แต่จำเอาไว้หากอาหารรสเผ็ดทำให้รู้สึกไม่สบายก็ลดจำนวนลงซะ ยิ้มเข้าไว้อาโนนอกจากนี้อาหารรสเผ็ดส่งผลให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขหลังจากสัมผัสกับพริก ไม่ควรขยี้ตาไม่ว่าจะยังไง เพราะเยื่อเมือกจะไม่ได้ และอย่าพยายามล้างด้วยน้ำเพราะจะทำให้รู้สึกแสบร้อนมากขึ้น นมช่วยได้กรดซิตริกที่มีอยู่ในนมมะนาวหรือส้มสามารถล้างแคปไซซินออกจากต่อมรับรสและบรรเทาอาการได้ สู้หน่อยอาโนนายทำได้ ไอดอลมองนายอยู่ นั่นแหละ อู้อาโนเมื่อคืนสนุกมากเลยล่ะสินะ มีบางอย่างบอกฉันว่าสมองนายเละเหมือนกับห้องตอนนี้เลย นายจำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย อาโนหรือว่านายเมื่อคืน ได้กลายเป็นชายฉกรรจ์แล้วสิท่า ยินดีด้วย นี่คือครั้งแรกที่นายแหงเหล้า อืมแล้วฟันหายไปไหนหมดเนี่ยพอจำได้ไหมไม่เลยเหรอ อาโน นายคงไม่รู้ดื่มมากไปทำให้มีอาการก้าวร้าว และนายก็ชดใช้กรรมไปแล้ว ว้าวนายเจอวิธีแก้แล้วกินแอสไพรินไงอ๋อเดี๋ยวนะ นายลืมซื้อยามาเติมนะสิ แต่ว่าอาโนปัญหาทั้งหมดอยู่ที่หัวนาย น้ำแร่คือยาแก้ชั้นดี ร่างกายนายขาดน้ำก็แค่เติมในส่วนที่หายไปจากร่างกายเท่านั้น แล้วแช่อ่างทำไม ฉันเข้าใจแล้วว่าอยากจะเลิกดื่ม แต่ก็น้ำยังจำเป็นอยู่นะ นายคงไม่คิดว่าจะหายแห้งง่ายๆละสิ มีใครเรียกสปีลเบิร์กไหม เรามีพล็อตใหม่สำหรับเรื่องจอ อะไรเนี่ยอาโนนายเรียกรถพยาบาลเหรอ อ๋อ นายเติมพลังด้วยพิซซ่าอร่อยสินะ แต่อย่าลืมล่ะกลิ่นปาก มันคือผลลัพธ์จากการทำงานของตับที่กำจัดเอทานอลในร่างกาย หนึ่งในนั้นก็คือกรดอะซีติกซึ่งมีกลิ่นที่เหม็นเป็นพิเศษ อ้าวอาโนนายจะนอนหลังจากกินเสร็จแล้วเหรอ เสียใจด้วยนายไม่ได้นอนหรอก การทำงานของซิริเบลลัมจะบกพร่องเพราะแอลกอฮอล์ เมื่อหลับตาสมองจะขาดข้อมูลและส่งข้อมูลผิดๆไปยังเปลือกสมองของนาย เตรียมตัวหัวหมุนได้เลยละทีนี้ คราวนี้มึนตึ๊บแน่แน่ โอ้น่าสงสารอาโนเอ้ย ฉันจะบอกเคล็ดลับให้นะ ตอนนี้ชาอุ่นๆจะช่วยนายได้ นอนห่มผ้าแล้วก็หลับซะ เท่านี้ก็ไม่มีใครปลุกนายได้แม้แต่เจ้าชายรูปหล่อ อาโนฉันบอกแล้วมันได้ผลขอแสดงความยินดีอีกครั้งในวันเกิดของนาย อย่าลืมละอาโน เบื้องหลังของความสุขย่อมมีความทุกข์ซ่อนอยู่ ไม่เอาสินายทำตัวเองนะ เจอกันครั้งหน้าอานี่ หวังว่านายจะเข็ดหลาบสักทีนะ
Seven hours later.
เฮ้ยเมื่อคืนเล่นเกมดื่มเบียร์สนุกเลยสินะ แต่อย่าลืมล่ะเช้านี้นายมีประชุมยูทูบเบอร์ที่มี ไอ คิว ต่ำกว่า หกสิบ คะแนน ถ้าไปสายตกงานแน่ ไม่มีเวลาไปเข้าห้องน้ำหรอกนะอั้นไว้เพื่อน กระเพาะปัสสาวะสามารถเก็บของเหลว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิลิตรได้สบาย ถ้ามากกว่า สี่ร้อย นายจะรู้สึกปวด คงดื่มมาเยอะละสิ ดูเหมือนเจ้านายจะอารมณ์เสียและคงไม่ยอมให้ใครไปเข้าห้องน้ำแน่แน่ ของเหลวจะถูกดูดสู่ไตและไหลผ่านท่อสู่กระเพาะปัสสาวะ นายคงจะรู้สึกปวดเมื่อยนะอาโน เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อถูกใช้ในการอั้นฉี่ ฉันว่าอย่าหัวเราะดีกว่าหรือจามหรือไอ เพราะมันจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงซึ่งจะทำให้ฉี่เล็ด แค่โยเวลาพักนายรอดแล้ว โดยปกติมนุษย์จะเข้าห้องน้ำวันละ หกถึงแปด ครั้ง อุ้ยโชคไม่ดีนะอันนี้ ในอดีตคนเราสามารถทิ้งช่องในที่สาธารณะได้ ส่วนการแบ่งห้องน้ำชายหญิงเกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง โอเคหมดเวลาพักแล้วเพื่อน ถึงตานาย present แล้ว ถ้าหากนายอั้นไว้นานผนังกระเพาะปัสสาวะยืดทำให้อั้นได้เยอะขึ้น แต่นี่ก็อันตราย เพราะกรดและแบคทีเรียจะไหลย้อนกลับไปยังไตทำให้กรวยไตและกระเพาะปัสสาวะอักเสบไง อาโนดูเหมือนทุกคนจะชอบใจที่นายทำตัวบ้าบอนะ เอาหน่อยอาโนฉันรู้ว่านายทนได้ประชุมอีกห้าสิบครั้งนายก็เป็นอิสระ เอาละเรียบร้อยกลับบ้านได้ อาโนฉันแนะนำว่าอย่าขยับตัวกระทันหันล่ะ กระเพาะปัสสาวะที่เต็มอาจจะแตกได้ เย้เกือบถึงบ้านแล้ว เหลือแค่ต้องฝ่ารถติดตอนเช้าให้ได้ เดินช้าๆไม่นะ เพื่อนบ้านมาหาอีกอาโนนายก็รู้หมอนี่ชอบกอดทุกคนแน่นๆเวลาทักทาย เฮ้ยอานี่วันนี้คงได้ทานเนื้อดิบเหมือนสัตว์กินเนื้อนะ สัมผัสได้ถึงระดับอะดรีนาลีนและความก้าวร้าวที่พุ่งพล่านไหม แน่นอนมันค่อนข้างยากที่เคี้ยวเพราะฟันมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบให้กินเนื้อดิบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะดีกว่า เหมือนกับที่เผ่ามองโกโบราณทำกันความจริงแล้วอาหารเนื้อดิบชื่อดังสเต็กทาทาก็ตั้งชื่อตามพวกเขา เมื่อไม่มีซีเรียลผักผลไม้ การไหลเวียนของกลูโคสที่ให้พลังงานในร่างกายจะหยุดลงตับจะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นพลังงานที่ร่างกายต้องการ และน้ำหนักของนายจะเริ่มลดลงถึงบรรพบุรุษของเราก็เคยกินเนื้อดิบเหมือนกัน แต่วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขารู้วิธีใช้ไฟ และเริ่มทำอาหารซึ่งนั่นทำให้การย่อยอาหารสั้นลงถึงสองในสาม ดังนั้นพลังงานจึงไหลเวียนจากท้องไปสมอง ทำให้เกิดวิวัฒนาการทางความรู้ขึ้น มนุษย์จึงเริ่มคิดแบบแอบสแตรก และสร้างภาษาที่ซับซ้อนขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คืออารยธรรมสมัยใหม่ ดังนั้นกินเถอะเพื่อนอาโนกินเลยแล้วไม่นานนายจะมี ไอ คิว ไม่ต่างจากมนุษย์ถ้ำ หรือนางแบบชั้นนำซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ต่างกันนักหรอก